พี่ไก่เป็นพนักงานบริษัทอายุงาน 2 ปี รับเงินสดไม่ส่งประกันสังคม ไม่เดินบัญชีออกรถกับฟางคันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 999 บาทค่ะ
999 บาท
สวัสดีค่ะ พบกับน้องฟางเมืองชลยูสคาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟางพามาดูเคสพี่ไก่มารับรถสวยๆ คันนี้มิตซูบิชิมิราจเครื่อง 1.2 ผ่อน 4,000 นิดๆเท่านั้น มาถามพี่ไก่กันนิดนึงว่าทำไมได้มาออกรถกับน้องฟางเมืองชลยูสคาร์คะพี่
อ๋อดูจากในเพจอะค่ะแล้วดูจากในคลิปของน้องฟางอะค่ะเหมือนจะออกง่ายอะค่ะเพราะว่าไปมาหลายที่แล้วค่ะ4-5ที่แล้วค่ะแต่ว่าออกไม่ผ่านอะ
อะไรนะพี่ไปมากี่ที่นะ
4-5ที่แล้วค่ะค่ะ
เซลล์เขาแจ้งว่ายังไงถึงไม่ผ่าน
รับเงินสดค่ะเงินเดือนเยอะไปทำไมเจ้านายไม่โอนเข้าบัญชีอะค่ะมันไม่แมตช์กันอะค่ะมันเลยไม่ผ่านอะค่ะ
พี่ไก่นะคะซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม ใช้เงินออกรถเพียงแค่
999 บาทค่ะ
ออกรถใช้เงินแค่ 999 บาทอีกแล้วครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ดีใจมากเลยก็ขอบคุณน้องฟางมากๆเลยค่ะที่ช่วยดันพี่จนผ่านเพราะว่า มันผิดหวังกับเต็นท์อื่นมาแล้วอะค่ะที่แบบว่าออกได้ออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนไปเขาบอกว่าออกได้ออกได้พี่ออกได้แน่นอนแต่พอไปจริงๆแล้วคือออกไม่ได้ไม่อนุมัติอะค่ะแล้วทำให้ติดแท็กด้วยค่ะแต่พอมาเจอน้องฟางอย่างเงี้ยค่ะคือสามารถออกได้แล้วน้องฟางก็ดันให้สุดๆเลยค่ะ
โอเค ใครสนใจที่จะออกรถกับน้องฟางนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรติดต่อด้านล่างให้นะคะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะ